มีนาเป็นอะไรหรือเปล่า
ของกินของหนูมันไม่น่ากินหรอคะ ทำไมเพื่อนๆไม่สนใจเลย
สูเฮ็ดการบ้านกันแล้วหรือยัง
ที่ครูให้เตรียมกับข้าวมานำแม่นบ่
เฮาเตรียมมาแล้ว แต่เฮายังบ่บอกดอกว่าเป็นอิหยัง วันอาทิตย์ที่แล้วนี้เฮากะจั่งหาไปเที่ยวทะเลมา ได้กินกุ้งพร้อม
อุ้ย กุ้งโตใหญ่เลยแม่นบ่
แม่น
เฮาก็เตรียมกับข้าวมาไว้แล้วคือกัน โอ้ ตื่นเต้นอะ อยากฮู้ว่าทุกคนเอากับข้าวอิหยังมา คันซั้นเฮาไปเตรียมกับข้าวกันเถอะ มื้ออื่นค่อยเจอกัน ปะ
ปะ
อ้าว วันนี้เราจะมาเรียนของกินบ้านฉันในจานบ้านเธอ ไหนวันนี้ใครเตรียมอาหารกลางวันมาจากบ้านบ้าง ยกมือขึ้น
หนูเอาสปาเกตตี้มาค่ะ
ค่ะ คนต่อไปค่ะ
หนูเอาต้มยำกุ้งมาค่ะ
หนูเอาแกงเขียวหวานมาค่ะ
ผมเอาข้าวยำไก่แซ่บมาครับ
หนูเอาข้าวต้มฮ้อนมาค่ะ
พอค่ะ พอได้แล้ว
อ้ำ ขอลองกินสปาเกตตี้แด่บ่เด้อ ขอลองกินนำแด่เด้อ
อุ๊ย ขอลองกินด้วย
ได้
มีนาไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะ อาหารทุกอย่างมีคุณค่า อยู่ที่คนเราจะมองเห็นคุณค่าหรือไม่ หากมองย้อนกลับไป ของกินที่มีนาเอามา ก็เป็นของกินที่แม่ใส่ความรัก ความใส่ใจ ในการเตรียมวัตถุดิบอย่างพิถีพิถัน ทั้งกวนแป้ง บีบเส้นอย่างบรรจง พร้อมคุณค่าทางโภชนาการ เติมผักที่มีวิตามิน ล้างด้วยน้ำสะอาด ตำพริก น้ำตาล มะเขือเทศ ปรุงรสให้เข้ากันแบบที่มีนาชอบ ถึงของกินจานนี้จะไม่พิเศษกว่าใคร แต่ถูกใส่ใจและพิเศษสำหรับมีนาแน่นอน
เฮาบ่น่าไปหัวเราะมีนาเลยเนาะ
หั้นแหล้ว สงสารมีนาจัง เฮาลองไปกินกับข้าวมีนาเบิ่งบ่ ปะ
มีนา ขอลองกินข้าวปุ้นฮ้อนแด่
สูสิกินแท้ติ
กิน
อาม ลองมากินข้าวปุ้นฮ้อนบ่
เฮาขอลองกินกับข้าวเธอแหน่เด้อ
ไป
กับข้าวจากแม่ที่มอบความอบอุ่นให้เราในวันนั้น ส่งต่อความอบอุ่นให้กับมิตรภาพของเรายาวนานถึงวันนี้
ของกินธรรมดาๆ ที่ทำให้เรานึกถึงแม่ เพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใย แน่นแฟ้นเหมือนสายใย ไออุ่นข้าวปุ้นฮ้อน